นะครับนรถตัวเป็นห้เอาสนไนมันโปงตามเวลามองเห็นประจันได้นะฮะ โปรดทราบที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่งท่านชลาจะอ,อยู่ด้านซ้ายของขบวนรถโปรดระมัดระวังอันตรายขณะข้าวขึ้นลงจากขบวนรถและโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะขบวนรถจอดเทียบสถานีบ้านโป่งในทางชลาที่สองขณะน,นี้เป็นขบวนรถ่วนขบวนที่85ค่า ต้นทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัตสุดปลายทางสถานีนครศรีธรรมราชขอความกรุณาผู้โดยสารทุกท,าท่านโปรดอย่าใช้บริเวณบันไดทักขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของข,องขอบวนรถเป็นที่โดยสารเนื่องจากท่านอาจจะได้รับอันยร้ายแรงค่ะขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดยับ่งผู้โดยสารที่สถานีราชบุรีสถานีเพชรบุรี สถานีหัวหนินเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะแม่ทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทางขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านดีขอขอบคุณค่ะ